เมื่อลูกปิดเทอมแต่วันนี้เราคงต้องเทรดกันอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะย้ายออฟฟิศมาที่นี่กันไป ออฟฟิศใหม่ของเราวันนี้ก็คือที่นี่ เราก็ย้ายทีมงานมาทำงานกันที่นี่เลย เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเล่นไปแล้วเราก็มาทำงานกันที่ห้องนี้กันค่ะ แล้วที่นี่คือดีคือเป็นปลั๊กฟงปลั๊กไฟที่แบบเราสามารถมาทำงานที่นี่ได้เลย แล้วก็ย้ายออฟฟิศมาเลยจ้า แล้วนี่คือแบบไม่มีใครมารบกวนเลย แล้วก็อ่ะเราจะมีแอดมินกี่คนคะนั่งค่ะนั่งทำงานแถวนี้กันเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยลูกของเราแล้วก็ลูกแอดมินเข้าไปเล่นนะคะ ส่วนเราก็นั่งเทรดแล้วก็แอดมินก็ตอบลูกค้ากันในห้องนี้เลย เดี๋ยวเราไปส่องเด็ก ๆ ดูนิดหน่อยว่าเด็ก ๆ ตอนนี้เล่นเป็นยังไงกันบ้างไป